สวัสดีเจ้าพบกันแหมแล้วนะเจ้ากับช่องตะเวนฮันแนวเจ้าวันนี้เราจะมานำเสนอเมนูตำถั่วหมูยอเจ้าพร้อมแล้วเริ่มตำกันเลยเจ้าวัตถุดิบของเขาเจ้าอย่าลืมให้ได้เลยเจ้าพริกสดเจ้าวันนี้เราจะใช้สองพริกนะเจ้าพริกแห้งเจ้ากระเทียมถั่วฟักยาวบะเขือส้มบะนาวหมูยอเจ้าแล้วก็เครื่องต่างๆเจ้าพร้อมแล้วลงมือไปตำกันเลยเจ้าใส่พริกลงไปเจ้ากับหอมเตรียมเจ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่นักๆเจ้าตำเจ้าตำไปเลยเจ้าเอาบะถั่วใส่เห็มน้อยเจ้าจะได้บอกกระเด็นวันนี้เราจะยะเผ็ดๆเจ้าใส่พริกนักๆหน่อยใส่ถั่วลงไปเจ้าใส่ถั่วลงไปเลยเจ้าถั่วนี่เราก็แจ้น้ำเกลือแล้วก็ล้างดีๆเจ้าเพื่อบ่ให้สารเคมีมันตกค้างในผักต่างๆที่เราเอามายะตำถั่วของเราในวันนี้เจ้าใส่ไปให้หมดเลยเจ้าใส่แล้วก็ตำบะถั่วบุบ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 ตำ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 นะเจ้าบุบนะเจ้าไผฟันดีก็บ่ต้องตำให้มันละเอียดนะเจ้าแต่ถ้าไผฟันบ่แข็งแรงเจ้าก็ตำให้ละเอียดนะเจ้าคนเฒ่าก็จะตำละเอียดละเอียดน้อยเจ้าแต่วันนี้ฟันเราแข็งแรงเจ้าเราก็เลยบ่ต้องตำละเอียดมากเจ้าเอ่อขั้นตอนต่อไปเจ้าใส่ห้าเจ้ายี่ห้ออย่างก็ได้นะเจ้าเราบ่ได้โฆษณาให้เขาเจ้าใส่สี่จ้อนเลยเจ้าเพราะว่าตำถั่วนี่ต้องใส่ห้านักๆเจ้าเสร็จแล้วก็เหมือนเคยเจ้าน้ำตาลเจ้าเหมือนเราตำบะเตดวันนั้นเจ้าแต่ว่าอย่าไปใส่นักกะเอาก็ได้เจ้าบ่มีว่าเขาจะกะจ้อนสองจ้อนเราบ่ได้กะเจ้าใส่ไปเลยเจ้าน้ำปลาเจ้าจ้อนเดียวก็พอเจ้าเพราะว่าเขาใส่ห้านักแล้วเจ้าแล้วก็บะเขือส้มของเขาเจ้าใส่ไปเลยบะเขือส้มของเขาวันนี้โหได้สดมากเจ้าหันก็มีคั่วอยู่เลยเจ้าสงสัยเขาจะตัดมาขายใหม่ๆเจ้าน่าจะลุมาจากเชียงรายนะเจ้าถ้าไผบ่ชำนาญในการหั่นบะเขือส้มหรือว่ามะนาวเจ้าก็ใจเขียงได้เจ้าแต่เฮายะเหมือนแล้วเจ้าก็บ่ต้องใจก็ได้เจ้า มะนาวเจ้า มะนาวนี่เราจะใส่ไปน้อยเดียวก็ได้เจ้า เพราะว่าบะเขือส้มนี่มันส้มแล้ว มะนาวนี่เราจะใจฝานบางๆไปด้วยนะเจ้าเพื่อความหอมเนาะ มันจะได้กลิ่นหอมของมะนาวด้วยเจ้า จะทำให้ตำถั่วของเรานี่หอมน่ากินเจ้า เสร็จแล้วก็ตำเจ้า ชั่วชั่วชั่วไปเลยเจ้า โอ้สุดยอดเลยเจ้า กลิ่นนี่หอมขนาดเลยเจ้า มาเนอมาเนอไผ่บ่ได้กินข้าวตอน เนี่ยกินด้วยกันเจ้า โอ้ ลืมบ่ได้เลยเจ้า หมูยอของเฮาตีลวก เสร็จแล้วเจ้า ใส่ไปเลยเจ้า ใส่ไปทีหลังนะเจ้า ใส่ไปทีหลังเลย ใส่แล้วก็คลุกคลุกบ่ต้องตำเจ้า โอเค เสร็จแล้วเจ้า ถึงขั้นตอนตีชิมเจ้า ชิมต้องให้มีหมูยอด้วย ขอบะเขือส้มด้วย จะได้ครบสูตร อ้าว อืม
Wow.
เสร็จแล้วเจ้าตำถั่วหมูยอของเฮาเจ้า ถึงขั้นตอนตีเฮาจะมาลงมือกินกับเจ้า มาเน้อไผบ่ได้กินข้าวตอนเตี้ยเน้อ เอาตำถั่วหมูยอมาฝากเจ้า หอมๆเจ้า หืม น้ำลายแตกเจ้า ขั้นแรกเลย ผักเขาฮ้องผักหยังบ่ฮู้เนาะ แต่ภาษากลางเขาฮ้องว่าผักกันจองเนาะ ใจมือเลยเจ้า มานี่ ใจมือกินเลย ขนมเส้นเจ้า อืม ล้ำเจ้า บะเขือ ผักกันจอง มาเนอะเพื่อนคนใดบ่ได้กินข้าวตอนเตี้ย กินข้าวตอนด้วยกันเจ้า อืม สุดยอดเจ้า เผ็ดสมใจอยากเจ้า บะเขือส้มกระซบ วันนี้วัตถุดิบของเขาเนี่ยสุดยอดเจ้า ได้แต่ของดีๆมาเจ้า โอเคเจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องตะเวนแห่นแนวแหมด้วยเจ้า วันนี้ขอตัวไปกินข้าวตอนก่อนเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า